ชาวทั่วฟิลิปปินส์สะพรึง นี่คือคำที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์หลังจากการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเกมส์ล่าสุดจบลง พร้อมกับภาพที่ยังติดตาแฟนกีฬาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งภูมิภาค เมื่อทีมวอลเลย์บอลไทยโชว์ฟอร์มสุดโหด ไล่ตบใส่ทีมฟิลิปปินส์แบบไม่ไว้หน้า ไม่เปิดโอกาสให้ตั้งตัวจนหลายคนถึงกับนิ่งอึ้งและตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ในเกมนัดนี้ เพราะสิ่งที่เห็นตรงหน้าไม่ใช่เพียงความพ่ายแพ้ธรรมดา แต่เป็นความแตกต่างของระดับมาตรฐานและความเฉียบคมที่ชัดเจนราวกับอยู่คนละชั้นกัน เสียงเชียร์ในสนามที่เคยคึกคักกลับค่อยๆเงียบลงทีละแต้มทุกครั้งที่ลูกตบจากฝั่งไทยพุ่งลงพื้นอย่างรุนแรง เหมือนค้อนหนักที่ทุบซ้ำลงบนความหวังของแฟนฟิลิปปินส์ ผู้เล่นไทยแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม การเคลื่อนที่ที่รวดเร็วการเข้าทำที่เด็ดขาดและการอ่านเกมที่เฉียบคมจนคู่แข่งแทบหาทางแก้ไม่เจอ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วย แต่เป็นผลลัพธ์จากการฝึกซ้อมที่ยาวนาน การวางระบบทีมที่ชัดเจนและประสบการณ์ในเกมระดับนานาชาติที่สั่งสมมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อมองย้อนกลับไปวอลเลย์บอลไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ทั้งในระดับหญิงและชายนักกีฬาหลายคนผ่านเวทีใหญ่ระดับเอเชียและระดับโลกมาแล้ว ทำให้ความกดดันในเกมซีเกมไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป ตรงกันข้ามพวกเขากลับใช้เวทีนี้เป็นพื้นที่แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ การเล่นของทีมไทยเต็มไปด้วยวินัย แท็กติกที่หลากหลาย และความเข้าใจระหว่างผู้เล่นที่แน่นแฟ้นราวกับรู้ใจกันทุกจังหวะ ในขณะที่ฝั่งฟิลิปปินส์แม้จะมีความตั้งใจและพลังใจที่ดี แต่กลับไม่สามารถรับมือกับความเร็วและพลังของเกมจากไทยได้ บล็อกที่ตั้งไว้หลายครั้งถูกทะลวงอย่างง่ายดาย เกมรับที่เคยเป็นจุดแข็งกลับกลายเป็นช่องโหว่ ลูกเสิร์ฟจากไทยกดดันจนการขึ้นเกมรุกของฟิลิปปินส์ขาดความไหลลื่น หลายจังหวะต้องส่งบอลฟรีคืนให้ฝั่งไทย และนั่นก็ยิ่งเปิดโอกาสให้ทีมไทยจัดเกมบุกได้ถนัดยิ่งขึ้น หลังจบเกมโลกโซเชียลแทบลุกเป็นไฟคอมเมนต์จากแฟนกีฬาต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย หลายคนจากฟิลิปปินส์แสดงความช็อกและผิดหวัง บางคอมเมนต์ยอมรับตรงไปตรงมาว่าทีมไทยแข็งแกร่งเกินกว่าที่จะต้านทานได้ ขณะที่บางคนตั้งคำถามถึงทิศทางการพัฒนาวอลเลย์บอลของประเทศตัวเอง มีการเปรียบเทียบถึงระบบเยาวชน การลงทุนและโอกาสในการแข่งขันระดับนานาชาติที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ในฝั่งของแฟนกีฬาประเทศอื่นๆ ก็เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างคึกคัก หลายคนชื่นชมทีมไทยว่าเป็นมาตรฐานของวอลเลย์บอลในอาเซียน บางคอมเมนต์ถึงกับกล่าวว่าหากนำฟอร์มการเล่นแบบนี้ไปเจอกับทีมระดับเอเชียตะวันออกหรือยุโรป ก็ยังมีโอกาสสร้างความลำบากให้คู่แข่งได้ไม่น้อย เสียงชื่นชมเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าความสำเร็จของทีมไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในภูมิภาค แต่เริ่มเป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือท่ามกลางความพ่ายแพ้แฟนฟิลิปปินส์จำนวนไม่น้อยกลับเลือกที่จะมองเกมนี้เป็นบทเรียน หลายคอมเมนต์พูดถึงความจำเป็นในการยกระดับลีกภายในประเทศ การเพิ่มจำนวนแมตช์คุณภาพ และการส่งนักกีฬาไปเก็บประสบการณ์ต่างแดน บางคนชี้ให้เห็นว่าทีมไทยประสบความสำเร็จเพราะมีความต่อเนื่องในการพัฒนา ไม่ได้หวังผลระยะสั้นเพียงรายการใดรายการหนึ่ง แต่สร้างรากฐานที่แข็งแรงมาตลอดหลายสิบปี ในสนามการแสดงออกของนักกีฬาไทยหลังทำแต้มได้ก็เต็มไปด้วยความมั่นใจ แต่ไม่โอ้อวดเกินงามทุกคนโฟกัสกับเกมเคารพคู่แข่งและรักษาสมาธิจนจบการแข่งขันภาพเหล่านี้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมจำนวนมาก เพราะสะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพและวัฒนธรรมทีมที่แข็งแกร่ง เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ชัยชนะของไทยไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขบนสกอร์บอร์ด แต่เป็นสัญลักษณ์ของความทุ่มเทและความมุ่งมั่นที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน หลายคนย้อนกลับไปพูดถึงเกมในอดีตที่ฟิลิปปินส์เคยสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับทีมใหญ่ๆได้บ้าง และตั้งคำถามว่าทำไมครั้งนี้ภาพที่ออกมาจึงต่างกันอย่างสิ้นเชิง คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่ฟอร์มวันเดียว แต่อยู่ที่เส้นทางการพัฒนาที่แตกต่างกัน ทีมไทยมีโครงสร้างที่ชัดเจนตั้งแต่ระดับเยาวชนจนถึงทีมชาติ มีการคัดเลือกและปั้นนักกีฬาอย่างเป็นระบบ ในขณะที่หลายประเทศในภูมิภาคยังอยู่ระหว่างการทดลองและปรับตัว กระแสข่าวจากสื่อต่างชาติยังคงพูดถึงเกมนี้อย่างต่อเนื่อง มีการนำคลิปไฮไลท์จังหวะตบสุดโหดของนักกีฬาไทยไปแชร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พร้อมคำบรรยายที่เต็มไปด้วยอารมณ์ตื่นเต้นและทึ่ง หลายคลิปมียอดวิวพุ่งสูงในเวลาอันสั้น กลายเป็นไวรัลที่ช่วยตอกย้ำภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งของวอลเลย์บอลไทยในสายตาชาวโลก ในอีกมุมหนึ่งชัยชนะครั้งนี้ก็สร้างแรงกดดันให้กับทีมไทยไม่น้อย เพราะเมื่อถูกยกย่องว่าเป็นทีมเต็ง ทุกคู่แข่งย่อมเตรียมตัวมารับมืออย่างหนักหน่วงขึ้น ความท้าทายของทีมไทยคือการรักษามาตรฐานและพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ยึดติดกับความสำเร็จที่ผ่านมา แต่ใช้มันเป็นแรงผลักดันในการก้าวไปข้างหน้า สำหรับแฟนกีฬาชาวไทยเกมนี้เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ เสียงเชียร์และข้อความแสดงความยินดีหลั่งไหลไปถึงนักกีฬาและทีมงาน หลายคนกล่าวขอบคุณที่ทำให้เห็นว่าความพยายามและความสามัคคีสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ ภาพธงชาติไทยโบกสะบัดในสนามซีเกม พร้อมรอยยิ้มของนักกีฬาเป็นภาพที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ที่ใฝ่ฝันจะเดินตามรอยเท้าเหล่านี้ เมื่อมองในภาพรวมเกมนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันวอลเลย์บอลธรรมดา แต่เป็นกระจกสะท้อนระดับของกีฬาภูมิภาค เป็นบทเรียนสำหรับทีมที่พ่ายแพ้ และเป็นบทพิสูจน์สำหรับทีมที่คว้าชัยชนะ คอมเมนต์ต่างชาติที่หลั่งไหลเข้ามา ทั้งคำชื่นชมคำวิจารณ์และคำถามล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการพัฒนากีฬาในยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกันอย่างรวดเร็วผ่านโลกออนไลน์ สุดท้ายแล้วความสะพรึงของชาวฟิลิปปินส์จากเกมนี้อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลง หากบทเรียนจากความพ่ายแพ้ถูกนำไปใช้จริง ในขณะที่ทีมไทยเองก็ต้องไม่หยุดอยู่กับที่ เพราะโลกของกีฬานั้นหมุนไปข้างหน้าเสมอ วันนี้อาจเป็นวันที่ไทยยืนอยู่บนจุดสูงสุดในซีเกม แต่วันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นการพัฒนาและหัวใจนักสู้ที่ยังคงเต้นแรงไม่เปลี่ยน และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเกมนัดนี้จึงยังถูกพูดถึงไม่รู้จบ พร้อมแฮชแท็กที่สะท้อนเสียงจากทั่วโลกว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคอมเมนต์ต่างชาติ